ทำลายน้ำ TikTok หายได้ทันที เมื่อเพื่อนต้องการที่จะดาวน์โหลดวิดีโอคลิปวิดีโอของ TikTok แล้วมันติดลายน้ำเพื่อนๆสามารถที่จะทำให้วิดีโอนี้ไม่มีลายน้ำได้ โดยใช้แอปตัวหนึ่ง ซึ่งสามารถที่จะลบลายน้ำตัวนี้ออกไปได้ โดยมีวิธีง่ายๆ ไปดูกันต่อได้เลยครับเพื่อนๆ
ให้เพื่อนไปที่ Play Store ของเพื่อนๆจิ้มเข้าไปครั้งหนึ่ง แล้วตรงช่อง Search ตรงแว่นขยายให้เพื่อนพิมพ์ no watermark no แล้วก็เว้นวรรค watermark แล้วก็วรรค M A R K กดเป็นขยาย ให้เพื่อนเลือกตัวนี้ก็คือตัวของ Video Downloader for TikTok แล้วจิ้มเข้าไปครั้งหนึ่ง มันจะขึ้น Video Downloader for TikTok no watermark ปรากฏการติดตั้ง จากนั้นให้เพื่อนกดเปิด ให้เพื่อนกดอนุญาต และกดปุ่มสีแดงก็คือ Enter TikTok Downloader มันก็ขึ้นหน้าตาของแอปขึ้นมา ให้เพื่อนปิดหน้าโฆษณา จากนั้นให้เราทำการละจากแอปตัวนี้ไป เข้าไปสู่หน้าจอของเพื่อนทำการเปิดแอป TikTok ของเพื่อน เมื่อเพื่อนเจอคลิปวิดีโอเพื่อนๆต้องการดาวน์โหลด ให้เพื่อนกดไปที่ตัวแชร์ อยู่มุมขวาด้านล่างๆลูกศรชี้จิ้มเข้าไปครั้งหนึ่งให้เราทำการคัดลอกลิงก์คล้ายๆตัวลูกโซ่บรรทัดแถวกลางแนวนอน แล้วกดคัดลอกลิงก์แล้วไปที่แอปที่เราเปิดมาสักครู่ จากนั้นทำการจิ้มลงครั้งหนึ่งตรงที่ตัววาให้มันอยู่ริมสุด ให้ปรากฏตัวหนังสือขึ้นด้านบนว่าวาจากนั้นให้เพื่อนกดดาวน์โหลดแอปก็จะทำการดาวน์โหลด ให้ตัวที่หมุนๆตรงหัวข้อแยกวิเคราะห์รายการเนี่ยมันหยุดนิ่ง เมื่อดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆต้องไปดูที่ตัวด้านบนเป็นแท็บของดาวน์โหลดจิ้มเข้าไปครั้งหนึ่ง แล้วเราก็ไปดูวิดีโอเมื่อสักครู่ที่เราคัดลอกลิงก์มา มันก็จะไม่มีลายน้ำของ TikTok แล้ว ถ้าเพื่อนๆจะไปที่อยู่ของไฟล์นั้นๆ ให้เพื่อนทำการละโดยกดปุ่มสี่เหลี่ยมตรงกลางด้านล่าง แล้วเราไปส่วนของการจัดการไฟล์จิ้มเข้าไปครั้งหนึ่ง แล้วแต่รุ่นมือถือต่างๆ ให้เพื่อนไปที่หมวดของวิดีโอจิ้มลงไปวิดีโอที่เพื่อน อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอที่ผมได้ดาวน์โหลดจาก TikTok เราก็กดจิ้มเข้าไป ถ้าเกิดจะทำการแชร์ ก็เหมือนแชร์ปกติบนมือถือ เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถที่จะดาวน์โหลดคลิปของ TikTok ไม่มีวิดีโอลายน้ำได้